ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพยากรณ์ สำหรับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ใส่ชุดก็ให้โดดเด่น เดี๋ยวหลายคนดูคลิปเอออาจารย์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับ รวมไปถึงตัวของ ดาวราหูที่ย้ายเนี่ยใส่ชุดสีหนึ่งเอ๊ะทำไมพยากรณ์เดือนพฤษภาใส่ชุดอีกสีก็จะได้เป็นจุดเด่นนะครับ ใส่ชุดสีดำตั้งใจรับเพราะเดือนนี้ดาวย้ายเยอะนะครับ ก็ใส่ชุดเป็นจุดตัดไปเลยให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะงงสับสนกันคลิปนี้ก็คือการโยกย้ายนะครับของดวงดาวในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมพยากรณ์ดวงชะตา ในเดือนนี้เนี่ยหลายคนมักจะเข้าใจว่ามีเสาร์พฤหัสราหู ดาวใหญ่ย้ายสามแต่จริงเปล่านะครับในเดือนนี้ดาวย้ายเยอะมากนะครับมีทั้งหมดหลายดวงดาวนะครับหกดวงดาวด้วยกันเริ่มตั้งแต่นะครับเอาอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือ วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยดาวพระราหูโคจรเป็นเกษตรในราศีกุมเวลา เก้านาฬิกา สี่สิบสี่นาทีนะครับอันนี้จุดที่หนึ่งก่อนจุดที่สองเนี่ยนะครับก็คือวันที่สิบสามพฤษภา ดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นปะและนะครับ ปะหลายตำราบอกอาภัพอับเงินทองหรือยากลำบากกายแต่ก็เป็นอุจจาวิราชแฝงด้วยกันนะครับ วาสนาพาส่งเสียนะครับอุจจาวิราชก็เป็นแบบนั้นสิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพฤหัสย้ายเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีดาวดวงที่สามก็คือดาวพระอาทิตย์โคจรนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นอุจจาภิมุขตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาเวลาตีสองหกนาทีดาวดวงที่สี่นะครับก็คือดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเวลาสองทุ่มแปดนาที ดาวดวงที่ห้าก็คือดาวของพระเสาร์นะครับโคจรวันที่สิบเก้าพฤษภาเวลาตีหนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาทีดาวพระเสาร์เข้าสู่ราศีมีนถือเป็นเสาชัยนะครับก็จะมีพฤษภกันพิจิกแล้วก็มีนก็เรียกเสาชัยจะเป็นหูทิพย์ตาทิพย์นะครับ ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงนะครับปากแล้วก็ หูผิวพรรณนะครับใครที่มีตำแหน่งเสาชัยสี่ตำแหน่งเนี่ย หูทิพย์ตาทิพย์นะครับผิวพรรณเป็นทิพย์เสียงเป็นทิพย์ ใครที่มีตำแหน่งเนี้ยเสาชัยลองบอกกันดูนะครับว่า เอฟ ซี แต่ละคนได้ตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยดีตามตำราว่าไหมนะครับและดาวดวงสุดท้ายเนี่ยก็คือดาวพระเกตจะเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดังนั้นจะส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีดีร้ายประการใดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงผลัดเปลี่ยนนะครับมีดีก็ต้องมีร้ายนะครับดังนั้นเราไปรับชมรับฟังกัน ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมีนในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับการโยกย้ายดาวใหญ่มีค่อนข้างจะเยอะ อันดับแรกเลยต้องบอกของคุณก่อนเลยว่าดาวพฤหัสบดีที่โยกย้ายในครั้งนี้เป็นประโยชน์เอื้ออำนวยคุณเป็นอย่างมากเฉพาะลัคนามีน ตำแหน่งแบบนี้ปรากฏไม่ค่อยเยอะ ในปีนี้เป็นขาขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับลัคนามีนถือว่าพุ่งมากกว่าใครสำหรับดาวพฤหัสบดีที่ย้ายในครั้งนี้และจะอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้า อีกทีนึงเนี่ย ก็รอสิบสองปี นะครับโอ้โหอาจารย์ทำไมนานอย่างนั้นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้โคจรเป็นปะบางคนบอกโอ้โหปะอาภัพอับเงินทองเหนื่อยยากลำบากกายแต่มันมีอีกเกณฑ์หนึ่งเขาเรียกว่า อุจจวิราชนะครับ คำกรอุจจวิราชกับราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าที่เคยทำบุญกรรมความดีที่ผ่านมาใครมองไม่เห็นรอบนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดมองเห็นแล้วจุดที่หนึ่งจุดที่สองดาวพฤหัสบดีเป็นปทุมเกณฑ์ เป็นกฎเกณฑ์พิเศษนะครับเขาก็บอกว่าจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์เป็นสามเจริญยศยิ่งแห่แม้ชาติใดต่ำต้อยยกให้เสมอพงเอาง่ายๆเกิดเป็นไทยก็เกิดเป็นไทยอ่ะ เป็นเบี้ยล่างเขาก็เป็นเจ้าของกิจการได้เกิดในตระกูลต่ำต้อยกลับขึ้นมาได้ นะครับสองนะปทุมเกณฑ์สามเฉพาะลัคนานี้ด้วยนะเฉพาะลัคนามีด้วยนะสามเป็นองค์เกณฑ์ความมั่นคงสี่เป็นอุดมเกณฑ์โอ้ผมว่าเยอะนะเดี๋ยวหลายคนบอกไม่เข้าใจศัพท์โหราศาสตร์แล้วงงอันนี้ผมพูดให้คุณเข้าใจระดับหนึ่งแล้วก็ขยายความเรื่องของโหราศาสตร์เพราะว่าผมมีลูกศิษย์ที่เรียนกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าเรียนตัวต่อตัว แล้วก็ เราก็ทำเวลาเราทำคลิปรายเดือนเนี่ยก็ทำให้เขาฟังการพยากรณ์มุมเราไปด้วยนะครับก็เลยทำให้ ลูกศิษย์เข้าใจคนที่ดูดวงก็เข้าใจนะครับเพราะเรามีดูดวงส่วนตัวมีวางฤกษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นฤกษ์คลอดฤกษ์แต่งงานลงนามเซ็นสัญญาฤกษ์เข้าอยู่บ้านใหม่ออกรถต่างๆนะครับเวลาเราอธิบายเขาได้เข้าใจด้วยแล้วก็มีสอนนะครับ สำหรับคนที่ ฟังไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพูดสรุปธรรมดาให้แต่คนที่ ฟังเรื่องโหราศาสตร์เข้าใจเราก็ขยายความให้ว่ามันตีความแบบนี้นะครับ ในนั่นแปลว่าลัคนามีนเนี่ยผมว่าพุ่งยิ่งกว่าใคร เรื่องของการเงินการทองเรื่องของความรักเรื่องของหน้าที่การงานเดี๋ยวมาเจาะกันเรื่องหน้าที่การงานคือดาวพฤหัสบดีดาวคุณโดยตรงอ่ะปีนี้มันได้ สามสี่ เด้งอ่ะองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์นะครับ แล้วก็ตัวของ ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าพวกเนี้ยสี่เกณฑ์เนี้ยผมว่านับตั้งแต่สิบสามพฤษภาเนี่ยที่ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนับไปปีนึงอ่ะถึงพฤษภาหกเก้าเนี่ย ผมว่าพุ่งคุณเป็นลูกน้องเนี่ยคุณอยากจะออกมาทำกิจการเองก็ได้หรือทำงานประจำอยากจะทำฟรีแลนซ์ทำเองก็ย่อมได้มีโอกาสที่ดีโอกาสจะเดินเติบโตมานะครับหลายคนบอกเป็นปะมันไม่ดีนั่นมันเรื่องของคนอื่นแต่ประสบการณ์ผมเนี่ยตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงวันนี้เนี่ย ที่อัดคลิปเนี่ยก็ปีพฤษภาหกแปด ก็สิบเจ็ดปีอ่ะ ถ้าลัคนามีนเนี่ยแล้วเจอดาวแบบนี้ผมว่าพุ่งรุ่ง ในมุมกว้างนะแต่รายละเอียดเดี๋ยวจะหาว่ามีทุกคนไหมมันก็ตอบลำบากเพราะมันเป็นลึกแบบการเจาะลึกแต่ในมุมกว้างอ่ะเจออย่างเงี้ยบอกว่าพุ่งรุ่งคุณไม่ต้องกังวลนะป่าให้คุณก็มีเนี่ยหรือถ้าใครที่รับชมอยู่เนี่ยเป็นอาจารย์มาดูทัศนวิสัยของผมว่าผมพยากรณ์ยังไงเนี่ยให้เคล็ดไปเลยนะครับยินดี แชร์กันไปเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ มีโอกาสแนวโน้มดีเรื่องหน้าที่การงานโอกาสพุ่งเจริญปีหนึ่งเต็มๆนะครับอันนี้ถือว่าแนวโน้มทิศทางที่ดีในเรื่องของเงินทองเป็นยังไงเรื่องของเงินเงินทองทองผมว่าในช่วงนี้เนี่ยกลางๆนะครับยังกลางๆอยู่อาจจะไม่ได้เข้ามาแบบวือหวาวูบวาบแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องให้เสียหายแบบเดือดเนื้อร้อนใจวุ่นวายใดๆนะครับกลางๆรุ่มๆดอนๆก็เป็นปกติตามสภาวะเศรษฐกิจ แต่โอกาสการเจริญเติบโตของคุณในเรื่องหน้าที่การงานกลับมีในมุมที่ดีโอกาสเปิดกิจการเองทำเองความสามารถคุณเองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การยอมรับเป็นเสาหลักของบ้านมีแนวโน้มทิศทางที่ดีออกบ้านช่องห้องหับเองโอกาสการซื้อบ้านซื้อรถปีนี้มันมาหมดนะครับหน้าที่การงานมันมาหมดนะเรื่องเงินทองก็เป็นตามสภาวะเศรษฐกิจไม่ถึงกับมีปัญหาแบบกู้หนี้ยืมสินใดๆหรือ ไม่ได้มีโอกาสบอกโอ้โหพลิกหน้าพลิกหลังพุ่งไปเลยเพราะในเดือนนี้ดาวหลักๆใหญ่ๆมันเพิ่งจะเริ่มเปลี่ยนปงเปลี่ยนแปลงสักนิดสักหน่อยนะครับแต่เรื่องของหุ้นส่วนสัญญาหรือความรักในในเดือนนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการไม่เข้าเข้าใจกันสักหน่อยนึงแต่มันจะเป็นแบบสามารถพูดคุยกันได้ด้วยดีมีโอกาสที่พูดด้วยเหตุและผลเข้าอกเข้าใจกันหรือนะครับพูดแล้วนะครับรับฟังจะไม่ได้แบบเฮ้ยเธอแน่ฉันก็แน่ต่างคนต่างพูดทะเลาะระเบิดบึ้มมันจะไม่ใช่แนวอย่างนั้นมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เรื่องของ จุดที่น่าเป็นห่วงจริงๆก็คือโอเคอะถามว่าแล้วเป็นปะมันจะไม่ให้ผลร้ายเลยไหมโอเคมีอยู่มุมนึงที่มันให้ผลร้ายก็คือตัวของคุณเอง อาจจะต้องระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยสักหน่อยห่วงคนอื่นจนเกินไปไง ทำแต่งานช่วยเหลือที่บ้านทำทุกคน กำลังขยับขยายลืมพักผ่อนจนล้มป่วยเอออย่างเงี้ยมันเป็นไปได้นะครับถามว่าแล้วล้มป่วยแล้วเสียหายไหมถ้าล้มป่วยเนี่ยหนักยาวนะเพราะดาวราหูเนี่ยเจ้าเรือนวินาศนะครับ ห้าพฤษภา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีถึงพฤศจิกหกเก้าเนี่ย และดาวพฤหัสของคุณมาทำมุมตรีโกณกัน ทำมุมสัมพันธ์แปลว่าถ้าล้มป่วยทีผมว่าล้มล้มทีคุณทรุดนานนะดังนั้นดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้ดีๆออกกำลังกายกินอาหารให้ถูกหลักพักผ่อนเพียงพอไอ้ไอ้สามข้อนี้จากประสบการณ์ที่ดูดวงมาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายหมดนะครับ อ่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่พื้นดวงส่วนตัวของคุณแต่แก้แค่สามอย่างเนี่ย ทุกลัคนาราศีเนี่ยส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายเอาว่าดีขึ้นเรียกอย่างนั้นดีกว่าดีขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ฉะนั้น อีกมุมหนึ่งก็คือดาวพฤหัสเป็นปะนะครับ ถ้าให้แนะนำให้มันถูกกับดวงอย่าลืมนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้จัดเออบอกบุญคนก็คือการสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์พระประธานนะครับพวกนี้บอกกับดวงชะตาคุณถ้าถามว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วมีที่แนะนำไหมก็ถ้ารอบนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นวัดสมณนามบริหารหรือวัดโยนสะพานขาวที่นี่จะมีหมอชีวกนะครับเรียกว่าองค์แรกของไทยอยู่ที่นี่ ท้าวพระพรหมสาปตินะครับที่นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็ถือว่าดีนะครับ ก็อีกที่ที่แนะนำละนะครับแล้วก็ตัวของเลขที่บัญชีเนี่ยคุณย้อนดูในในโพสต์ของ YouTube ในโพสต์ของ Facebook หรือ TikTok ต่างๆเรามีลงให้หมดผมไม่มีส่วนใดๆเกี่ยวข้องใดๆด้วยเลย นะครับกับทางวัดแต่ว่าเห็นว่าวัดสร้างไม่เสร็จเพราะเราไปทำบุญมาเนี่ยเดิมเขาบอกว่าต้องเสร็จเมษาแต่ขาดปัจจัยก็เลยอาจจะเสร็จปลายปีนี่ถ้าไม่พอเผื่อเลื่อนอีกนะ นะครับอันนี้ก็ลองไปทำบุญด้วยกันดูก็ได้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญเพราะว่าทำบุญวิหารทานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบุญใหญ่ นะครับยิ่งใหญ่มากวิหารทานเสร็จไม่พอยังเป็น สังฆทานอีกเพราะพระใช้ทั้งวัดเพราะพระต้องลงโบสถ์นะครับสามเนี่ยเขาบอกว่า คนจะบวช จากคนธรรมดาเลื่อนเป็นพระก็ทำให้คนสูงขึ้นเจริญขึ้นโอ้มันยิ่งดีเข้าอีกนะครับแล้ววัดติดติดขัดขัดอุปสรรคอะไรที่มันมีอยู่เนี่ย คุณเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยปัญหาให้เขาเคลียร์รอดพ้นได้หรือว่าช่วยให้ประสบความสำเร็จได้วันหน้าคุณมีเรื่องมีราวใดๆเนี่ยก็แปลว่าโอกาสความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ก็ขออนุโมทนาบุญชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับในการบุญในครั้งนี้ก็ถือว่าบอกบุญกันไปหรือคุณจะช่วยแชร์บอกบุญต่อๆกันไปก็ได้ก็อนุโมทนาบุญเหมือนกันเวลาคุณติดขัดใดๆวันข้างหน้าจะมีคนให้ความช่วยเหลือประสบพบเจอนะครับหรือมีคนที่เก่งฉกาจในการนั้นเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างทันท่วงที นี้ก็เป็นบทสรุป การยกย้ายดาวหลักใหญ่หรือพฤษภาดาวนี้ย้ายเยอะนะครับก็เลยตั้งใจดูแบบให้เต็มที่กับทุกๆราศีของปีเนี่ยดาวดีจริงๆถือเป็นปะอย่าได้กลัวนะครับ แต่รายละเอียดเบื้องลึกแต่ละคนอันนั้นค่อยว่ากันก็ขอให้อำนวยอวยชัยชาวลัคนาราศีมีนทุกคนให้ร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ตลอดปีตลอดไปนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ